อันนี้รอบที่สี่แล้วนะครับ โดนผู้ชุมนุมและสื่อมวลชน และนี่คือแถวตำรวจ นะครับ สถานการณ์ค่อนข้างวุ่นวายนะครับบริเวณตรงนี้ ผมจะลงไปแล้วนะ ฉีดอีกรอบแล้วครับนี่รอบที่ห้าครับ เริ่มมีน้ำสีแล้วนะครับ เป็นน้ำสีฟ้านะครับ
ไอ้เหี้ยมีแต่เด็ก ลองตาย
ผู้ชุมนุมระบุมีแต่เด็กนะครับ
ไอ้ควายมีแต่เด็ก ไอ้เหี้ยมีแต่เด็ก ลูกมึงอย่างนั้น
มีการ
มันมีแต่เด็ก
เริ่มปะทะกันแล้วนะครับ
มันมีแต่เด็ก
เริ่มปะทะกันแล้วนะครับ
ควาย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมีแต่เด็ก
เริ่มปะทะกันแล้วนะครับ
เฮ้ย
มีการฉีดแรงแล้วน้ำ
มีแต่เด็ก มีแต่เด็ก
ระวังปะทะนะครับ
เฮ้ยมีแต่เด็ก
ผู้ชุมนุมมีมือเปล่า
บอกให้ยก
กับล่ม บางส่วน
มีแต่เด็ก
มีโล่นะครับ
มึงมีลูกหรือเปล่า เฮ้ย มึงมีลูกหรือเปล่ามีแต่เด็ก
อันนี้คือการผลักดันกันระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่นะครับ มีการเริ่มจับกุมผู้ชุมนุมแล้วนะครับ มีการขอความร่วมมือให้ช่วยกัน มีการฉีดน้ำแล้วนะแล้วนะครับ มีการ มีการประกาศว่า ทิ้งตัวจับกุม มีการ จับกุมนะครับ มีการประกาศของเจ้าหน้าที่ตลอดต่อเนื่องนะครับว่าทิ้งตัวจับกุมนะครับคล้ายๆคำนี้นะครับ มีการฉีดน้ำมาทางสื่อมวลชนด้วยนะครับ ผู้ชุมนุมได้ทำการตอบโต้ เจ้าหน้าที่ก็ยังคง ดันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ก็ยังคงดันกันไปกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ บนรถประกาศตลอดนะครับขอวินวอนครับขอวินวอน ขอวินวอนอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะฟังแล้วเราจะรายงานให้ทราบอีกครั้งนึง สถานการณ์ตรงนี้ค่อนข้างนัวพอสมควรนะครับ
นะครับประชาชนที่อยู่ตรงบันไดสองข้างครับขอความกรุณาครับให้ลงมานะครับ ให้ลงมาแล้วกลับบ้านครับ
เหมือนกับด้านนั้นจะมีผู้ชุมนุมเดินมาเติมอย่างต่อเนื่องนะครับ มีการดันเจ้าที่ตำรวจให้ล่าถอยกลับไปนะครับ ผู้ชุมนุมมีการยึดโล่ อ่าไม่ใช่ครับ ทางด้านเจ้าที่ตำรวจได้ทิ้งโล่นะครับ แล้วก็ฉีดน้ำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ มีการฉีดน้ำสีฟ้าเพิ่มด้วยนะครับ ผู้ชุมนุม เริ่มมาสมทบ ตำรวจขอความร่วมมือผู้ชุมนุมอย่าขว้างปาอะไรใส่ในขณะที่อีกด้านหนึ่งก็มีการฉีดน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ เราพบเห็นผู้ชุมนุมวัยรุ่นนะครับและผู้หญิงนะครับพยายามที่จะดันแนวหน้านะครับ มีการเพิ่มแรงดันน้ำ มีการเพิ่มแรงดันน้ำ มีการฉีดน้ำครบทุกช่องทาง ทางด้านนี้ก็มีแนวของเจ้าที่ตำรวจนะครับซึ่งมาพร้อมโล่และกระบองนะครับ มีการเคลียร์สื่อออกจากบริเวณด้านบน บี ที เอส นะครับ ผู้ชุมนุมได้เดินกลับไป บริเวณตำรวจประกาศระบุว่าด้วยรักและห่วงใยนะครับ ตำรวจขอร้องให้ผู้ชุมนุมกลับบ้านนะครับหลังจากที่มีการฉีดน้ำเพื่อสลายการชุมนุมถึง ห้ารอบนะครับ โดยประมาณ
เนี่ยโดนแก๊สเอ้ยเห็นนั้นป่ะ
ไม่เห็นแก๊สเหรอ
เออแก๊สน้ำตาล
มาจากไหน
จากนู่นเลย